ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่แรงงานเรือประมงชาวเมียนมานะครับเขาเกิดอาการคุ้มคลั่งจากยาเสพติดนั่นก็คือยาบ้าแล้วก็มีการถือมีดอิโต้ทำครัวมีดเล่มนี้ความยาวก็สักประมาณหกนิ้วเขานะครับถือมีดอิโต้แล้วก็ร่ายรำร่ายรำก็มีการกวัดแกว่งมีดไปมานะครับสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่พบเห็นเขาเนี่ยคลุ้มคลั่งอาละวาดพูดจาไม่รู้เรื่องแรงงานเพื่อนร่วมชาติในพื้นที่ก็เข้ารุมประชาทัณฑ์จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์และจับกุมผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ในที่สุดครับ ไปดูเหตุการณ์สุดหวาดเสียวนี้กันหน่อยนะครับที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็มาพร้อมอุปกรณ์นะครับในการที่จะใช้ระงับเหตุแล้วก็ป้องกันอันตรายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนี่นะครับก็เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้ได้ต้องซูมเข้าไปภาพอาจจะสั่นสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าค่อนข้างอยู่ไกลนั่นเองครับทางศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับแจ้งเหตุแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับเกิดอาการคุ้มคลั่งเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเลยถือมีดอิโต้ทำครัวแล้วก็กำลังร่ายรำนะฮะกวัดแกว่งมีดไปมาด้วยท่าทางต่างๆโอ้โหนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองที่จังหวัดสมุทรสงครามเจ้าหน้าที่จึงประสานไปยังพันตำรวจโทสงัดเบ้าแบบดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงครามนำกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามรวมทั้งสิ้นเกือบสิบนายด้วยกันนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุซึ่งก็เป็นลักษณะอาคารเปิดโล่งอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ไปพบกับนายคนนี้ชื่อของเขาก็คือนายมาวมาวอันนี้เป็นภาษาเมียนมาไม่ใช่เมาเมานะครับมาวมาว นายคนนี้เนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแรงงานในเรือประมงถือมีดอิโต้ทำครัวอย่างที่บอกความยาวก็ประมาณหกนิ้วนะครับแล้วก็ร่ายรำกวัดแกว่งมีดไปมาพูดจาวกวนสร้างความหวาดกลัวให้กับคนงานในโรงน้ำแข็งดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งครับ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์อย่างที่เห็นเลยนั่นก็คือไม้งามรอจังหวะสบโอกาสเข้าควบคุมตัวนายเมาเมากระทั่งประมาณสามสิบนาทีนะครับแรงงานเพื่อนร่วมชาติในพื้นที่อาศัยจังหวะที่นายเมาเมาคนนี้เผลอแล้วก็วิ่งเข้าไปรุมประชาทัณฑ์จนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องรีบเข้าไปควบคุมสถานการณ์ทันทีแล้วก็สามารถควบคุมตัวนายเมาเมาผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้โอ้โหรุมประชาทัณฑ์นะครับก็ถีบกันไปเตะกันไป คนละตืบสองตืบก็ว่าได้ชกต่อยก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาด้วยกันเองเนี่ยเขาก็คงจะนะฮะทนไม่ไหวแล้วแล้วก็คงจะเจอกับพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ่อยๆวันนี้ก็เลยขอสักทีแล้วกันแต่ว่าอันนี้เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะเข้าไปควบคุมตัวนี่นะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม้งามเอ่ยแล้วก็รวมไปถึงยุทธวิธีต่างๆในการควบคุมตัวครั้งนี้นั่นเองครับ นายเมาเมาก็สะบักสะบอมอยู่พอสมควรนะครับหลังจากนั้นให้ล่ามที่ชื่อว่าตูนอายุ สามสิบ ปีเป็นล่ามแปลภาษาแต่ก็ให้การวกวนนะครับพูดจาไม่รู้เรื่องอ้างว่าไม่ได้เสพยาบ้ามาสองวันแล้วนอกจากนี้ก็ยังดื่มสุราด้วยจนเกิดอาการเครียดคลุ้มคลั่งอาละวาดดังกล่าวเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายเมาเมามาสอบสวนที่สภ.เมืองสมุทรสงครามตรวจปัสสาวะนะครับซึ่งก็พบว่าเป็นสีม่วงนั่นเองครับก็ชัดเจนนะครับมีสารเสพติดในร่างกายแม้ว่าจะอ้างว่าไม่ได้เสพยาบ้ามาสองวันแล้วแต่ก็ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายตรวจออกมาก็เป็นฉี่สีม่วงนั่นเองครับจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายเมาเมาเป็นแรงงานในเรือประมงและนั่งดื่มสุราบนเรือ กระทั่งเรือแวะมาบรรทุกน้ำแข็งจึงขึ้นฝั่งแล้วก็เมาอาละวาดดังกล่าวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับพูดถึงเรื่องของยาเสพติดนะครับในการเดินหน้าปราบปรามก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนี่นะครับท่านก็เอาจริงเอาจังสั่งการกำชับลงมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เดินหน้าในการปราบปรามสำหรับเรื่องของปัญหาผู้ที่ทั้งค้าแล้วก็เสพยาเสพติดในส่วนของคนที่เสพยาเสพติดแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งหลังจากนี้ต่อไปก็คงจะต้องส่งตัวไปบำบัดรักษาตามกระบวนการอีกด้านหนึ่งเราได้เห็นวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจนะครับเรื่องของการเข้าไประงับเหตุการณ์แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีการทบทวนวิธีการสม่ำเสมอหนึ่งก็คือป้องกันเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งอาจจะนำมาความสูญเสียเกิดขึ้นได้เหมือนกับหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่เกิดขึ้นกับบุคคลรายนี้แล้วก็เป็นชาวต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ